อ่าสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาเจอกันรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามารีวิวนี่เลยครับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึง อ่ารุ่นนี้มันจะมีการเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับแต่ก็เป็นคันแรกที่ผมเจอก็แล้วกันนะครับรถคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับออกป้ายแดงมาวันแรกก็เอามาทิ้งที่อู่เลยนะครับเอามาเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเขียวแบบซิ่งๆหน่อยเดี๋ยวมาดูกันว่าเปลี่ยนสีแล้วจะเป็นแนวไหน อันดับแรกนะครับมาดูนะครับรุ่นนี้นะครับได้ไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบธรรมดาฮาโลเจนนะครับแบบ multi-reflector ธรรมดานะครับแล้วก็ข้างล่าง จะมีไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีในรุ่นนี้ รุ่นนี้กระจังหน้า นะครับชิ้นดำนี่จะเป็นดำด้านนะครับและชิ้นเขี้ยวนี่จะเป็นสีเทาครับผม นะฮะ ถึงสองพันยี่สิบสองออกมาแล้วนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดก็ยังหล่อได้อยู่นะครับถ้าอัพไฟหน้าสักนิดก็คงหล่อนะครับ เปลี่ยนสีด้วยเผลอๆอัพไฟหน้าด้วยอัพชุดหน้าด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับไฟตัดหมอกไม่มีไฟลุงไฟเลี้ยวนะครับตัวเตี้ยก็ประมาณนี้ใส่แม็กซิ่งเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นสีขาวไซบีเรียนนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าตัวสองพันยี่สิบสองเขาว่าขึ้น ห้าพัน คิดว่าน่าจะอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่น มันต่างกันแค่กระจังหน้าเท่านั้นนะครับในรุ่น S นะเออแล้วก็มีระบบฟังก์ชันเตือนเข้าศูนย์บริการ อ่ะเราจะพามาดูคร่าวๆในฉบับของผมนะครับ นี่น่าจะใส่เป็นฟิล์มฟิล์มใสเนี่ยมันออก ออกเป็นสีใสแบบเขียวมรกตนะถ้าดูดีๆนะครับนี่นะฮะ ไม่รู้เขาใส่เบอร์อะไรกระจกมองข้างนะครับก็ เป็นแบบ ปรับ ไฟฟ้านะครับ แต่ยัง พับมืออยู่นะครับพับให้ดูฮะ พับมือนะครับมีไฟเลี้ยวข้างนะครับเป็นสีรมดำสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์ Space Cab บ่งบอกเป็นรุ่น Space Cab นะครับ ดูล้อก่อนนะครับนี่คือล้อแม็กนะครับ น่าเป็น ที สามสิบเจ็ด นะครับ เป็นก้านแบบ จะว่าก้านยกก็ไม่ยกนะนี่เป็นเหมือนเหมือนก้านตรงอะนะ มีโลโก้วกหยอดแดงด้วยนะครับฝาครอบเบรก Brembo นะฮะมี Brembo ด้วยนะครับแล้วก็ ฝาครอบเคิร์ฟน็อตเลนะครับ ตัวนี้ขอบสิบแปดนะครับใส่ยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ยางยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับผมไม่ค่อยเก่งเรื่องยางนี่เท่าไหร่ นะฮะเป็นยางซิ่งนะครับ นี่นะฮะดู โดยรอบรถคันนี้นะครับ อันนี้มีสัญญาณการขโมยด้วยนะครับติดตั้งหากนะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน นะครับล้อหลังก็หน้าหลังก็ไม่ล้ำนะครับสเปคน่าจะอยู่ประมาณเก้าครึ่งหรือมั้งเนี่ย นี่นะครับข้างหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะข้างหน้าก็เป็นดิสนะครับข้างหลังก็เช่นกันนะครับเป็นฝาครอบใส นี่ครับ liner ตัดขอบเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับนี่ลายนุง liner นะตัดคงตัดขอบ สวยมากนะครับ ไฟท้ายก็เป็นทรงใหม่นะครับทรงใหม่เช่นกันแต่ยังไม่ใช่ไฟใช้ไฟไฟท้าย แอล อี ดี นะ อ่านะครับก็มือเปิด มือเปิดสีดำนะครับ สัญลักษณ์ติ๊กเกอร์ Isuzu D-Max นะครับคันนี้ออกที่ Isuzu Metro นะแต่ไม่รู้สาขาไหน นะครับนี่สัญลักษณ์ ดี ดี ไอ นะครับ นะฮะข้างล่างก็ยังเป็นยางอะไหล่ขอบ สิบห้าท่อเดิมอยู่นะครับอนาคตน่าจะแต่งซิ่งนะฮะ นี่นะครับ ข้างหลังจะไม่มีกันชนท้ายนะครับก็ จะมาดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ฝาท้ายก็โอเคก็ไม่หนักเท่าไหร่ นะครับพื้นปูกระบะ bed liner เป็นของ D-Max นะครับ นี่นะครับซูมเข้าไปใกล้ๆเลยครับข้างบนมีไฟเบรกดวงที่สามไล่ฝ้ากระจกหลังยังไม่มีนะรุ่นนี้นะ นี่นะครับตะคุมตะเข็บสวยๆนะครับ ระยะห่างมีเยอะรถรุ่นนี้สวยมากนะครับ เบาๆนะครับรถรุ่นนี้ ราคา หกแสนห้าพัน บาทไม่แพงนะครับซื้อได้นะครับรถรุ่นนี้ ในสต็อกอาจจะยังมีอยู่ก็ได้นะครับบางโชว์รูมยังขายไม่หมดนะครับรถ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สองพันยี่สิบสอง ออกมาแล้วก็จริงนะครับแต่ก็ คนยังอยากซื้อตัวนี้อยู่นะครับเพราะมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะต่างกันแค่กระจังหน้าอย่างอื่นนิดหน่อย ล้อหลังก็เช่นกันขอบสิบแปด นะฮะ นี่นะครับ นี่เป็นรุ่น Space Cab แท้ๆแล้วมาเปิดประตูดู cab กัน cab กว้างมากเลยนะครับเพื่อนๆนะแล้วเราจะใช้รีโมทก่อนนี่นะครับกุญแจนะฮะ ของเดิมรุ่นนี้นะครับ เอ่อมันจะเป็นกุญแจไขอย่างนี้นะแต่มีกุญแจไขมาให้สองดอกแต่เจ้าของรถเขาคงสั่งทำเป็นกุญแจรีโมททรงแบบทรงศูนย์นะแต่เป็นงานข้างนอกประดับยนต์มีการขโมยด้วย นะครับนี่รถล็อกอยู่เปิดนะฮะ ดอกนี้ใช้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยว ลองเปิดอีกดอกก่อนอ่ะโอเคครับเปิดได้นะฮะ ข้างในก็เปิดกว้างนะครับ นี่เลยกว้างเก้าสิบองศาเลยมั้งเนี่ย นี่เลยนะ นี่คือกว้างกว้างสุดๆแล้วนะครับของ D-Max รุ่นใหม่ นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดคันนี้มีเบาะแคปแถมมาด้วยเพื่อนๆนี่มีเบาะแคปด้วยนะครับ ขึ้นไปนั่งสบายแน่นอนนะครับคันนี้ก็ นะครับข้างในห้องห้องโดยสารก็อารมณ์ประมาณนี้นะเออ นี่นะครับ ประตูแคปปิดง่ายขึ้นครับก็ไม่ต้องกระแทกแรงเหมือนรุ่นเก่านะครับแค่เบาๆมันก็อยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะกระจกมองข้างก็ยังคงเดิมนะครับพับมือนะครับข้างในเป็นไฟฟ้าไฟเลี้ยวลมดำสัญลักษณ์ Space Cab เราจะไปดูฝั่งคนขับก้านปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบนี้แล้วนะครับไม่ใช่ก้านเหล็กแล้วนะ นี่คันนี้เป็นรถใหม่จริงๆเลยเพิ่งออกมานะครับสีขาวไซบีเรียนไวท์นะครับคันนี้เลยครับ ล็อตยี่สิบเก้า ศูนย์เก้า สองหนึ่ง สองหนึ่งนี่คือปีนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะผลิตเดือนกันยาวันที่ยี่สิบสี่ล็อตนี่คือล็อตผลิตล็อตที่ออกมานะครับรถคันนี้เป็นคันที่ยี่สิบสามในล็อตนี้ นะครับตัวเลขนี่ครับจะมีตัวเลขที่บอกล็อตของ รถที่ออกมาด้วยนะครับก็คือ ตัวนี้เลยตามนี้เลยนี่คือรุ่นรถของเขานะครับนี่นะติดฟิล์มใสสีเขียวมรกตตัวนี้ได้เสาอากาศแบบกลางแล้วนะครับผมสวยแน่นอนครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ แน่นอนนะครับประหยัดน้ำมันอันดับแรกเราไปดูห้องโดยสารฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ พาไหนๆก็พามาชมแล้วนะฮะก็ ชมกันให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับดูกันอีกสักรอบฮะแคบเกือบ กว้างนะครับปิดประตูก็ไม่ต้องปิดแรงครับปิดเบาๆเนี่ยครับมันก็อยู่แล้วครับมันไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับ ตัว กระจกไฟฟ้า central lock มีหมดนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ นะครับ เราก็จะให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะดูนะครับในด้านของมาตรวัดอุเรือนไมล์นิดนึงนะฮะเป็นรถใหม่นะ ตัวนี้ไปใส่ลูกเล่นได้หลายอย่างเลยเพื่อนๆนี่นะครับ ผมจะพามาดูคร่าวๆนะครับ นะพวงมาลัยนี่ ไปเปลี่ยนเครื่องเล่นจอ Android สวยๆใส่ปุ่ม multifunction ใช้ได้แล้วนะครับ อ่ะแน่นอนนะฮะยังไม่มีไร้ฝ้าแน่นอนขอเปิดอนุญาตเปิดเปิดซุ้มเปิดแสงนิดนึงเริ่มมืดแล้วเราถ่ายตอนหกโมงนะครับนี่นะประมาณนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวเราดูเรือนไมล์ ไปชมเรือนไมล์กันก่อนนะครับเรือนไมล์รุ่นนี้สวยแน่นอนครับ เป็นไมล์เข็มกวาดนะครับ Supervision ด้วยนะครับนี่ สวยแบบนี้เลยนะครับคันนี้ออกจากโชว์รูมวิ่งมาร้อยกว่ากิโลเองร้อยหกสิบห้ากิโลเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับในการใช้งานนะครับอย่างรุ่นอย่าง หนึ่งจุดเก้า รุ่นเดิมเนี่ยเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เราจะดันดันข้างเกียร์หนึ่งนะครับแต่รุ่นนี้เป็นรุ่น Gen สองนะครับพัฒนานะครับ เกียร์นะครับเกียร์ที่เข้านะครับก็หลายท่านรู้กันดีหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ อันนี้ถ้าเราเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเราต้องยกนะครับ นี่นะครับเสียงก็จะขึ้น นะฮะ นี่คือเกียร์ถอยหลังนะครับแต่ถ้าเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งแล้วก็ขับปกติได้รุ่นเดิมนะฮะ หนึ่งจุดเก้า รุ่นเดิมอาจจะผลักอย่างนี้ปุ๊บเข้าไปเป็นเกียร์ถอยแต่อันนี้เราผลักยังไงก็เป็นเกียร์หนึ่งครับแต่ถ้าเราจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับให้ทำการเอานิ้วสอดที่แหวนล็อกตรงนี้นะครับแล้วยกขึ้นให้ติดตัวหัวเกียร์เลยนะแล้วก็ ดัน ปื๊ด เสียงมันก็จะขึ้นครับนั่นแหละครับคือบ่งบอกถึงเป็นรุ่นเครื่องยนต์ตัวนี้เลยรุ่นใหม่เลย หนึ่งจุดเก้า Gen สอง จนกระทั่งรุ่น สามจุดศูนย์ ในรุ่นนี้ก็มีนะครับ สามจุดศูนย์ S เกียร์ธรรมดาก็เกียร์หก speed ทำแบบนี้เหมือนกันแต่รุ่น S ก็จะได้กุญแจรีโมทเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็วิทยุเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นขนาดหนึ่งดินพร้อมช่องใส่ของนะ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็อาจจะดูแบบ มันเหมือนล้นๆไปหน่อย <laughs> แต่มันก็สวยอีกแบบนะครับเรามาดูค่าของที่บริษัทเขากำหนดนะรถคันนี้ราคา หกแสนห้าพัน บาทนะครับเป็นชื่อข้อมูลพื้นฐานนะครับ ยี่ห้อรถ Isuzu นะครับรุ่น D-Max SPACECab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เอส นะครับเป็นแบบรถกระบะ ตอนครึ่งนะถ้าเรียกย่อๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกกระบะตอนเดียวแบบขยายก็คือแคปนั่นแหละนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์รหัส อาร์ ซี โฟร์ อี ที ซี หรือ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี คนไทยว่ากันอย่างนั้นนะครับก็เป็นขนาดดีเซลความจุ กระบอกสูบ หนึ่งพันเก้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หรือ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนั่นเองนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ น้ำหนักตัวรถรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ กิโลกรัมนะครับ ขนาดหน้ายางทั้งล้อหน้าล้อหลัง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ เป็นยาง Bridgestone Duravit นะครับ อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง จำนวนที่นั่ง สอง นะครับ ประเภทดีเซลนะครับ ดีเซล บี ยี่สิบ นะฮะ เติมได้จริงๆต้องบอกว่า เติมได้หมดเลยนะ อ่า คือตัวนี้มันเป็นใบ Eco Sticker ที่มันมีมาตั้งนานแล้วเป็น Eco Sticker นะครับ คือ เป็นการเสียภาษีของอ่า กระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็มีอ่ากระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็น่าจะมีพวก ภาษีสรรพสามิตด้วยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เราต้องเสียภาษีอยู่แล้วนะ อ้าว ว่ากันไปนะครับ นี่ก็เราก็ถ่ายมาก็สิบ สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใกล้จะปิดจบรีวิวของรถแล้วนะครับ เราก็ มาดูเสียงรถคร่าวๆแล้วกันนะครับ ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวปิดแสงก่อนนะครับ นะฮะเราจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เสียงเครื่องเงียบมากครับเพื่อนๆครับ <coughs> เราไปดู <coughs> หน้ารถ นิดนึงนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen ทู นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงประหยัดน้ำมันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่บอกว่ามีความเงียบมากนะครับ ทนทานนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ มีเบรก เอ บี เอส มาให้แล้วนะครับ จากโรงงานนะครับ รุ่นนี้ปลอดภัยแน่นอน มีเบรก เอ บี เอส ให้แล้วนะครับ ท่อแคทขนาดใหญ่นะครับ ผมหม้อกรองอากาศ ก็คล้ายเดิมอยู่ นะครับ ไอ้นี่ก็เป็นช่องดักลมนะ เออ แต่วัยรุ่นเขาจะไปหาซื้อตะแกรงปิดกันพวกกันกันหนูเข้านะ เออ เป็นตัวดูดอากาศอะไรนี่แหละนะ ระบายความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็นี่น้ำหล่อเย็นนะครับ นี่เครื่องเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ของเรา นี่กระปุกพวงมาลัย power นะครับ อันนี้ปัดกระบอกปัดน้ำฝนนี่กล่องฟิว นี่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อีซูเดี๋ยวนี้ใช้เป็นขั้วจมหมดแล้ว นะครับ ดูตามวัสดุนะครับ เหล็กค้ำเหล็กเคิ้มย้ายฝั่งมาอยู่ตรงนี้ครับ คันนี้คือเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ต้องเป็นรหัส อาร์ แซด สี่ อี นะครับ หรือ อาร์ ซี โฟร์ อี นะฮะ ก็เป็นรหัส ที่ ใหม่สดใหม่ที่สุดนะครับสำหรับ อีซู รุ่นนี้นะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็ นะฮะ เงียบเครื่องเงียบกิ๊บ ทนทานประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับ นี่นะฮะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเวลาเราเปิดไฟนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วดับเครื่องก่อนนะฮะ เราเพื่อให้ดูเครื่องเฉยๆนะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งก็แล้วกัน หกแสนห้าพัน บาทไม่แพงหรอกครับ รถคันนี้ เป็นรถที่ ทำมาหากินได้ นะครับ มันเป็นรถที่ น่าใช้ นะครับ แน่นอนนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ลาย แบบเย็บตะเข็บค่อนข้างสปอร์ตนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห เบาะเขายังไม่แกะเลยเนี่ย เบาะหนังสวยมากไอ้เบาะกำมะหยี่ สวยครับสวยสวยแน่นอนครับ นี่นะฮะออกแบบมาก็ค่อนข้างสวยอ่ะเอาละครับ ถ่ายกันมาเป็นสิบนาทีแล้วนะฮะยังไม่ปิดสักทีนะครับก็ แน่นอนนะครับถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้ก็ไปติดต่อที่โชว์รูมของอีซูซุได้นะครับเขาก็ยังมีรถรุ่นนี้ขายอยู่นะครับราคาก็อยู่ ประมาณ หกแสนห้าพัน บาทนะเพื่อนๆนะ หกแสนห้าพัน บาท นะเดี๋ยวผมจะไล่ราคาดูแล้วกันเดี๋ยวก่อนจะปิดไลฟ์นะครับรุ่นนี้นะครับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า S ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองรุ่น คือรุ่น หนึ่งจุดเก้า ที่เป็นเกียร์ธรรมดากันรุ่น หนึ่งจุดเก้า ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่เกียร์ออโต้ก็จะราคาแพงกันนิดนิดนึงอย่างคันนี้สีขาวนะผมพูดถึงราคาสีขาว หกแสนห้าพัน นะครับถ้าสีบรอนซ์เงินก็เพิ่มไปอีก เจ็ดพัน ก็แค่นั้นนะครับแล้วก็ ตัวเกียร์ออโต้เนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะครับราคาจะอยู่ หกแสนสี่หมื่น บาทนะในรุ่น Space Cab นะแล้วก็รุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ที่เป็นสีขาวน่าจะอยู่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน ถ้า สีเมทัลลิก ก็บวกเพิ่มอีก ห้าพัน ไอ้เพิ่มขออภัยเพิ่มอีก เจ็ดพัน ก็เป็น หกแสนสามหมื่นห้าพัน ในรุ่น สาม สามจุดศูนย์ นะมีคนซื้อเยอะเหมือนกันนะครับก็ ถ้าใครชอบรุ่นไหนรักรุ่นไหนนะครับก็เลือกรุ่นนั้นนะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านยอมสละเวลามาติดตามชมในช่องของเรานะครับสวัสดีครับ